เราขัดเกลาจิตใจไปสู่ความจริงแท้แท้แล้ว เราจะไม่กลับมาเกิดใหม่อีก แต่ถ้าเรากลับมาเกิดใหม่ เราจะพัฒนาความเป็นเลิศอาเลเตไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนถึงนิโรธ
สหายเก่งเพโตเขาละอวิชชาได้ยังเขาละอวิชชาได้ยัง
อะไรนะ
เขาไปถึงละอวิชชาได้ยัง
เพโตเชื่อว่าตนได้ละอวิชชาแล้ว โดยการอ้างว่าตนจำชาติที่แล้วได้ <laughs> จริง
ไม่ใช่ คนที่ละอวิชชาได้แล้วต้องพูดอย่างนี้ก็คือไม่รู้สักแต่ว่าไม่รู้ อันนี้พวกละอวิชชาได้
ไม่รู้สักแต่ว่าไม่รู้เหรอ ไม่รู้ไม่รู้จริง ๆ เลยอ่ะสหาย แล้วก็ไม่กล้าที่จะบอกว่ารู้ด้วย เพราะว่ามันจะเป็นการอวดตัวเองเกินไปว่าเป็นผู้รู้ เราเป็นเพียงแค่ผู้ถ่อมตนที่อยากจะเรียนรู้ความรู้นั้นดังนั้นสหายมุมมองช่วยบอกหน่อยได้ไหมว่าไม่รู้แล้วสักแต่ว่าไม่รู้นี้เป็นอย่างไร เพราะว่าข้าเป็นช่างสงสัย
ได้
ข้าพเจ้านี่เป็นบุคคลที่ด้อยสติปัญญานัก และก็คิดตามไม่ทัน ข้าพเจ้าสงสัยมากๆเลยว่าไม่รู้แต่สักว่าไม่รู้นั้น มีลักษณะเช่นไร
ไม่ยึดติดกับความรู้
อ๋อ อย่างนี้นี่เองไม่ยึดติดกับความรู้ แล้วการที่ความรู้นั้นมาอยู่กับเรา แล้วเราเรียกว่ามันยึดติดมันเป็นเช่นไรหรือ
ที่จัดมันไม่สามารถยืนเหตุปัจจัยได้
อ๋อ แล้วการที่เรามีกระบวนการว่าเราไม่ยึดติดกับความรู้ นั้นนับเป็นความรู้อย่างหนึ่งหรือไม่
นับคือเราอยู่ในสภาวะที่นับก็ได้ไม่นับก็ได้ไง
อ๋อ นับก็ได้ไม่นับก็ได้ เหมือนราวกับว่านี่คือเสื้อผ้าที่ถอดได้ แล้วก็ใส่ก็ได้ อย่างนั้นเข้าใจถูกไหม
ถูก
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง ดังนั้นความรู้ที่เราไม่ยึดติดกับความรู้นี้มันก็เป็นเสมือนว่า เราจะไม่ใช้มันเมื่อไหร่ก็ได้ ถ้าเราอยากจะเปลือย
เราจะเอาเรื่องจริงมาพูดเล่นก็ได้ หรือจะเอาเรื่องเล่นมาพูดจริงก็ได้ เราสามารถทำได้
อย่างนี้นี่เอง อย่างนี้นี่เอง แต่ท้ายที่สุดแล้ว เสื้อผ้าเสื้อผ้าเนี่ย มันก็ขาดวิ่นไป ไอ้สิ่งเนี้ย ไอ้สิ่งที่สหายมุมมองนำเสนอมาเนี่ย มันก็อาจจะไม่ใช่สัจธรรมใช่ไหมเพราะสัจธรรมเนี้ยตามที่เราทราบมา มันไม่ขึ้นกับกาลเวลา มันเป็นอากาลิโก ไม่จำกัดกาล
แต่แม้มันจะไม่ฟันธงว่าเป็นสัจธรรมนะแต่ตัวมันอาจจะเป็นสัจธรรมก็ได้
อาจจะใช่ไหมอาจจะแต่เราก็ต้องเผื่อใจไว้เนาะ
ทำไมเพราะเราละได้แล้ว เราจะไปเผื่อทำไม เราไม่มีอะไรให้ยึดติด
อ๋อ เราไม่มีอะไรให้ยึดติด เราไม่มีอะไรให้ยึดติด โอเคตอนนี้ขอดื่มน้ำก่อน เมื่อกี้ถามจริงตะโกนใส่กันนี่ไม่เจ็บคอกันเหรอ
เจ็บที่เมื่อกี้ไม่งั้นผมจะหยุดพูดทำไมล่ะ ได้ยินป่ะ
แต่ว่าพี่เดชเริ่มก่อนนะผมเลยใส่ตามนะฝนผมก็ตกด้วยผม ฝนผมก็ตกเหมือนกันนะผมหงุดหงิดเหมือนกันนะ
เดี๋ยวลูกสาวกำลังจะกลับมาจากเรียนพิเศษ
มันจะสนุกไงอะ ไม่แต่ว่าคือว่าง่ายๆถ้าเกิดผมจะอธิบายไออย่างนี้ก็แล้วกัน ก็คือ มันการมีอยู่ของพระเจ้ามันมี statement ใช่ป่ะ คือการ proof ว่ามีสมมุติว่า proof กับ disproof อ่ะมันเป็นการ proof ว่า statement ใดๆเป็นจริงหรือเป็น false คราวนี้ statement ที่บอกว่ามีพระเจ้าอยู่ใช่ไหมครับมันก็จะมี proof ก็คือ proof ที่บอกว่ามีพระเจ้าในลักษณะนี้อยู่แล้วก็ disproof ก็คือไอ state เนี้ยเป็น false นะครับในขณะที่ คุณกำลังจะบอกว่า statement อันหนึ่งอ่ะบอกว่า ไม่มีพระเจ้าอยู่จริง แล้วคุณบอกว่าคุณสามารถจะ proof ได้อันนี้คือ proof นะครับในขณะที่เวลาสิ่งที่คุณทำทั้งหมดอ่ะมันเป็นการ disprove statement ที่บอกว่ามีพระเจ้าอยู่จริง ครับ มันไม่ใช่การ proof ที่บอกว่า ไม่มีพระเจ้าอยู่จริง
เราไปถึงขั้นที่สร้างจักรวาลได้เองเนี่ยเราจะพูดได้ไหมว่าไม่มีพระเจ้าสมมติถ้าเรามนุษย์ไปถึงขั้น สร้างจักรวาลขึ้นมาเองได้ไปถึงขั้นนั้น
อันนั้นคุณมุมมองคุณอย่าเพิ่งเปลี่ยนเฉยไถผมกำลังอธิบายไอ้ตัวนี้อยู่ก็คือว่าง่ายๆมันมี statement อยู่2 statement statement แรกคือ มีพระเจ้าอยู่จริง หรือถ้าเกิดจะเอาแบบให้มันคับแคบลงมาหน่อยมี อัลเลาะห์ในลักษณะที่คนอิสลามเชื่อว่ามีอยู่จริงอันเนี้ยเวลา proof ใช่ไหมครับคนอิสลามเขาจะ proof ว่ามันมีอยู่จริงเวลาเรา พูดกับเขาใช่ไหมเราก็จะ disprove statement ที่ว่า statement เนี่ยไม่เป็นจริงนี่คือ disprove แต่ในขณะที่ ถ้าเกิด proof ว่าไม่มีพระเจ้าอยู่จริงก็คือไม่ง่ายๆมี statement ที่บอกว่าไม่มีพระเจ้าอยู่จริง นะครับ หรือแม้กระทั่ง เราจะบอกว่าไม่มีพระเจ้าในลักษณะที่อิสลามเชื่ออยู่จริงเนี่ยก็คือ proof ของมันก็คืออย่างนี้ proof ของมันคือลักษณะหนึ่งแล้ว disproof มันมีอีกลักษณะหนึ่งคือว่าง่ายๆมันมีสอง prong เวลาเราคุยกันเราก็ต้องคุยกัน proof กับ disproof อยู่ใน prong เดียวกัน ถ้าเกิดคุณจะไปอยู่ใน prong ที่บอกว่าไม่มีพระเจ้าอยู่จริงคุณ proof เนี่ยมันก็ภาระการพิสูจน์ก็อยู่ที่คุณอยู่แล้วครับ
ถ้าคัมภีร์มันเป็นจริงอ่ะแต่มันอาจจะหมายความว่าพระเจ้าอัลเลาะห์ไม่ใช่พระเจ้าก็ได้ถูกไหมล่ะถ้ามันจริงอ่ะแบบผ่าดวงจันทร์มีจริงอะไรเงี้ยแยก
โอ้ย ผมก็อย่างที่ผมพูดไปแล้วอะถ้าเกิดผมจะดิ้นอะผมก็ดิ้นได้เยอะแยะแหละมันไม่ต้องอันนั้นอะไรหรอก
มันเป็นเล่นเกมทางภาษา
ดิ้นไปหมดเลย
ไอ้เก่งมองว่าเหมือนสหายเด็กกำลังขาย methodology สไตล์หนึ่งอยู่ว่าในการ dialectic แบบเนี้ยในการคุยกันเรื่องแบบเนี้ยเราจะอยู่ในกรอบนี้นะมันเป็นกติการ่วมกัน แต่ไอ้เก่งมองว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องทำอย่างนั้นทำไมต้องทำเช่นนั้น ซึ่งแบบ ทำไมต้องเป็นเช่นนั้นอ่ะทำไมผมต้องเข้าใจทำไมผมต้องทำตามคุณ เพื่ออะไร อย่างเงี้ยง่ายๆเลย
ผมถึงบอก
ไม่เข้าใจพี่เดชแต่ว่าของพี่เดชไม่ได้
ทำไมผมต้องทำตามทำไมผมต้องทำตามกติกาชกมวยของคุณนะ ในเมื่อผมไม่คิดว่ากติกาของคุณนั้น มันจำเป็นในทุกกรณี และมันได้รับการยอมรับกันในสังคมใดๆสังคมคลับเฮาส์ สังคม ดีเบตของฮาร์วาร์ด หรืออย่างไร ผมก็ ไม่คิดว่ามันจะเป็น
หน้าหมันไส้
มันเป็นการบอกว่านี่นะคือกติกามวยเนี้ย ต่อยได้เตะได้นะแต่ห้ามจับคอตีศอกเนี้ยมันก็กลายเป็นคิกบ็อกซิ่งใช่ไหมสหายเดชกำลังนำเสนอกติกาหนึ่งอยู่
ก็ ผมก็นำเสนอก็ อย่างที่คุณด้วงบอกไงคุณด้วงเรากำลังดูที่ statement ที่บอกว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง แล้วคุณด้วงบอกว่าสามารถพิสูจน์ได้ว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริงโดยทางอ้อมอ่ะ เพียงแต่ว่าทุกคำที่คุณด้วงพูดมานั้นมัน เป็นการ disprove ของ statement ที่บอกว่ามีพระเจ้าอยู่จริง มันไม่ใช่การ proof ที่บอกว่าไม่มีพระเจ้าอยู่จริง
มันไม่ใช่ หลายๆคนรู้สึกเลยว่าวิธีการ พูดแบบนี้มันจะมีการขัดกันว่ามันใช่ ในสิ่งนี้แต่มันก็ไม่ใช่ ในสิ่งนี้เช่นกันก็คือเราเอาคำว่าพระเจ้าเนี่ย ไอความหมายว่าพระเจ้ามันมีนอมหรือว่ามันฝังโค้ดคำคำหนึ่งมันบิตคอยไว้อยู่อะ ว่าค่านิยมสังคมมองพระเจ้ายังไงมันมองว่าผีอะเมื่อก่อนผีอะมันก็คือพระเจ้านั่นแหละของไทยอะ พอเสร็จแล้วอ่ะพอพุทธมันเข้ามาผีมันก็เริ่มต่ำลงต่ำลงต่ำลงจนกลายเป็นอะไรจนกลายเป็นวิญญาณ
คุณ
แล้วคำนี้
คุณก็แบบแหมไปดูถูกผีไทยคุณก็ต้องเรียกว่าขวัญเว้ยมันจะได้ดูดี
ขวัญ
เรียกผี
เอ้ยแต่เราอย่าดูถูกวัฒนธรรมอีสานนะมันก็ผีนั่นแหละ
ใช่แต่ว่า
ผีฟ้าเอ้ยพวกเราเต้นรำอ่ะ
พูดให้มันดูดีหน่อยเดี๋ยวมันมี negative connotation กับคำว่าผีเว้ยเข้าใจป่ะ
ใช่ใช่ใช่มันกลายเป็นเกมทางภาษา ว่านี่นะเราใช้คำว่าพระเจ้าแล้วเราก็ คืออันนี้เป็นสิ่งที่น่ารังเกียจสำหรับพวกอันนี้ไม่ใช่หมายถึงสายเดชนะแต่หมายถึงพวก นัก apologist หรือนัก polemic นักดาวามันชอบแยกสองอย่างก่อนอื่นนะคุณต้องพิสูจน์ก่อนว่าพระเจ้ามีอยู่จริงหรือไม่มีอยู่จริงคือผู้สร้าง creator ทีเนี้ยเขาจะใช้เหตุผลมากมายเลยให้เชื่อว่าไอเนี้ยมันมีอยู่นะ โอเคทีนี้เมื่อคุณเชื่อแล้วนะว่ามีอยู่งั้นเรามาทำการ discredit คัมภีร์กัน แล้วก็มันก็จะกลายเป็นกระบวนการเนี้ย มันคือเกมอ่ะมันคือกติกาหมากรุกอ่ะ ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นต้องอยู่ในกติกาเดียวกันอ่ะ
ก็มันเป็นเกมไงคุณคิดว่าผม
อยากจะเดินมาเป็นตัววีได้ไหมอ่ะ
ผมก็ใช่ไงมันก็ต้อง เราต้องตกลงกติกากันให้รู้เรื่องก่อนไม่งั้นคุณก็แม่งเดินเรือแม่งเฉียงได้ไง
เอาพี่เดชนั่นแหละไม่ตกลงกติกาเถียงผมกับคำนิยามอยู่
ก็นั่นแหละ
พยายามบอกว่าเราต้องนิยามให้ตรงกันก่อน
ใช่ใช่เวลาเราถกเถียงอะไรเราจะนิยามตรงกันก่อนเพราะว่านิยามที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมันก็เป็นอย่าง แต่บอกว่าเราจำเป็นต้องทำอ่ะ ผมไม่คิด
อย่าเล่น อย่าเล่นอย่าเล่น
ผมไม่ได้เล่นคือผมมองว่าอย่างนี้ผมอยากให้แยกว่าอันเนี้ยคือสหายเดชกำลัง ขายกติกาตัวเองแต่ จำเราทั้งหลายอะเอางี้แล้วกันไม่ต้องตอบผมก็ได้ลองตั้งคำถามดูว่าเราจำเป็นอย่างไรที่จะจำเป็นต้องทำตามกติกาที่สหายเดชพูด เพื่อให้ได้รับการยอมรับจากสหายเดชหนึ่งสองเพื่อให้ได้รับการยอมรับจากคนใน TikTok สองแล้วไงต่อ
ถ้าอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องคุณถ้าเกิดคุณจะไม่ได้ยอมรับกติกาใดๆเลยใช่ไหม เราจะพูดกันได้ยังไงในเมื่อเรา คำพูดเนี่ยคำพูดทั้งหมดเนี่ยมันก็เป็นกติกาชนิดหนึ่ง
เรา
คุณเข้าใจผมได้ก็เพราะว่าคุณเข้าใจผมได้ก็เพราะว่ากติกาเราบอกว่า โทรศัพท์คือลักษณะนี้มีนิยามของคำว่าโทรศัพท์เข้าใจตรงกันคือกติกาเหมือนกัน มันถึงจะเข้าใจตรงกันว่าไอ้โทรศัพท์คือโทรศัพท์
เห็นด้วยเห็นด้วยเห็นด้วย อันนี้คือกติกาโดยรวมเนาะ ผมไปปากซอยเนี่ยโทรศัพท์เนี่ยเขาก็เรียกแบบสหายเดชเนี่ยแหละ แต่ไอ้วิธีการที่บอกเรื่องของ disprove position เรื่องของการ disprove พระเจ้าด้วยการแบบคุณอธิบายว่าพระเจ้าของคริสต์ไม่มีหรืออิสลามไม่มีไม่ได้หมายความว่าอธิบายว่าพระเจ้าไม่มีแต่ ในทางของผู้ที่แบบปฏิเสธศรัทธาหรือตั้งภาคีชีริกต่ออัลเลาะห์เนี่ยมันคือแบบเราตีพระเจ้าที่เป็นขั้วมากับคัมภีร์ แต่พอแบบเมื่อเราเจอการที่
มันเป็นการ disprove
พี่เดช
statement ที่บอกว่าพระเจ้าในลักษณะของอิสลามเป็นจริงไงก็คือ disprove ถูกป่ะ
พี่เดช disprove
ถ้าเกิดเราจะบอกว่าเรา อะไรนะ
disprove เป็น proof อย่างหนึ่งสำหรับพี่เดช
บอ ปฏิเสธ เป็นข้อปฏิเสธไอเป็นข้อปฏิเสธ statement จ้ะ
ว่าแล้วนี่แหละมันเป็นปัญหาที่เรานิยามต่างกัน ไม่ใช่ไหมมันก็เลยแบบเถียงกันแบบในจุดยืนที่เราแบบเข้าใจเฉพาะของตัวเอง ซึ่งผมก็พยายามเสนอว่าเราต้องนิยามให้ตรง
คุณ คุณ
มันเป็นการขายสอง system
ไม่ใช่ไม่ใช่ คุณกำลังสมมติว่าคุณจะพิสูจว่าไม่มีพระเจ้าใช่ป่ะ คุณจะต้องหนึ่งนะ คุณจะต้องเริ่มตรงที่ว่า scope ของมันให้มันถูกต้องก่อน scope ของคุณอ่ะ มันก็ต้องบอกว่า statement นะ ไม่มีพระเจ้าในลักษณะที่อิสลามเชื่ออยู่จริง ไอ้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้ แต่ถ้าเกิดคุณจะไป บอกว่า ไม่มีพระเจ้าอยู่จริงเนี่ย คือไม่มีพระเจ้า อะไรเลยอยู่จริงอ่ะมันยากมาก คุณต้อง scope ของมัน scope ไอ้ตัวนี้ออกมาให้มันชัดก่อน คุณถึงจะบอกว่าคุณสามารถพูดได้ว่า พระเจ้า ในลักษณะแบบไหนอ่ะไม่เป็นจริงหรือว่าคือ statement ของคุณมันจะต้อง รัดกุมกว่านี้ไม่ง่าย
เราสามารถใช้อย่างนี้ได้ไหมอะแบบเมื่อเราโยนศาสนาออกไปเลยนะ แล้วเรามองว่าพระเจ้าก็คือ ตามก็คือ cause คือ first cause และเรา ให้ว่า first cause เนี่ยมันมีสติปัญญา แล้วเราก็ให้ว่า first cause เนี่ยเป็นผู้ที่ทำให้บังเกิดทุกๆอย่าง แล้วก็ manipulate หรือบงการทุกๆอย่างบนโลกและนอกโลก และเรา บอกว่าไอ้สิ่งเนี้ยมัน ไม่สามารถมีอยู่จริงได้ในตรรกะ ที่เราเข้าใจกันได้ พอได้ไหม ว่ามัน
ก็ลองดูสิ
ขัดแย้ง
จะไปรู้เหรอคุณก็เล่นของคุณเองคุณก็ตบของคุณเองด้วยดิคุณชงแล้วอ่ะ คุณชงคุณก็ตบเองดิคุณจะมาอะไรวะ
ผมกำลังถามวิธีการไงว่า
ตบอย่างเดียวเนี่ย
ทำอย่างนี้ได้หรือเปล่า ผมถามเฉยๆว่าทำได้ไหมว่าเราตัดศาสนาออกไปแล้วเรา มาเป็นเรื่อง
ทำได้ไหมผม
creator
ไม่ผิดผมว่ามันไม่ผิดตรรกะว่าคุณทำได้ แต่ว่าคุณจะทำแล้วมันสำเร็จหรือเปล่าในอีกเรื่องนึง
อ๋อไม่ผิดตรรกะว่าทำได้ ก็หมายความว่าผมทำได้ถูกปะ ทำได้เลย แต่ทำสำเร็จไหมไม่รู้อันนี้ผมพูดถูกไหม
ใช่
แค่นั้นเอง งั้น method ที่สหายด้วงทำได้ แต่ทำได้ไหมไม่รู้ อันนี้ผมพูดถูกไหม
สำเร็จหรือเปล่าไม่รู้
เห็นไหมเข้าใจกันง่ายๆสหายด้วงเข้าใจกันง่ายๆพี่เดชบอกแล้วนะว่าแบบสหายด้วงก็ได้
เอ้ยตลกจริง
ไม่น่า พี่เดช สุขภาพแข็งแรงดีไหมครับ
ๆโอ้คุณคิดว่าผมแก่ขนาดนั้นเชียวแต่จริงๆแล้วแม่งป่วยอยู่วะ โอ้ย
ไม่หรอก
พอดีนี่ไอ หมอนัดไปตรวจแล้วแม่งมีงานด่วนเข้ามาผมก็เลยไม่ได้ไปเนี่ยแม่งยาหมดด้วย อุ้ย
อ๋อรักษาสุขภาพนะพี่
คุณไม่แก่กันบ้างกันแล้วปะ
ผมเข้าเลขสี่แล้ว ผมก็เริ่มแบบเริ่มรู้สึกถึงความที่แบบ เวลามันน้อยนิด และลูกเล็กอะไรเงี้ยโตขึ้นมาเราก็อยากใช้เวลาที่น้อยนิดนี้กับสิ่งที่มีคุณค่า
ลูกใช่ไหม
ใช่ก็มีหลาย ๆ อย่างเนี่ย
เฮ้ย
ตอนเนี้ย
คุณรู้ได้ไงว่าสิ่ง คุณรู้ได้ไงว่าสิ่งไหนมีคุณค่า
อ๋อรู้เพราะผมใช้หัวใจ ผมใช้หัวใจในการรู้สึกมันผมเป็นมนุษย์
อ่ะปั๊ม
ผมยัง
ปั๊ม
เข้าใจ
เลือดทำให้คุณรู้ได้ไง
อะไรนะ
เลือดทำให้คุณรู้ได้ไงว่า
อ๋อ นี่ไง คืออย่างนี้การหัวใจมันไม่ได้มีแค่หน้าที่ปั๊มเลือด แต่หัวใจมีหน้าที่การตอบสนองสัญญาณ ว่าสัญญาณนั้นน่ะมันใช่สำหรับเราหรือเปล่า มันมีการตึกตักตึกตักตึกตัก เช่นถ้ามันมีปืนมาจ่อเนี่ยมันก็ตึกตัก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  ชัด ผมไม่ได้เข้ามานานเลย
ไม่ คือผมก็ไม่ได้เจอคุณเก่งด้วยนานแล้วนานๆทีแบบมันจะนั่นได้สักที แต่นานผมจะได้ ถกเถียงกับคนละ
สหายเดชยังผมยังจำตำนานได้นะ ตำนาน6 ชั่วโมงในห้อง สหายชา สหายเดช vs World เออ
ก็ เฮ้ยแต่ตอนนั้นผมยังจำได้อยู่แม่ง คือเพียงเพราะว่าผมตอนนั้นเนี่ยเพียงเพราะว่าผมอะสวมหมวกบังสวมหมวกมุสลิม แม่งมีอะไรวะคนพุทธมาตั้งแบบ4-5 คนมาตีผมแบบพวกพวกพวก หลักผมก็หลบ สนุกดี
เห็น พี่เดชสวมหมวก มุดแล้วสวมหมวกคริสต์แล้วเคยสวมหมวกพุทธไหม
พุทธเหรอ
แบบปกป้องพุทธเต็มที่เลยอธิปไตย
เอาเรื่องอะไร
เรื่องกรรมกรรมเก่าเรื่อง บรรลุอรหันต์อะไรพวกนี้เรื่องการเข้านิโรธเคยสวมไหม
ผมรู้สึกมันแบบเข้าใจปะแบบผมก็เคยว่ะแต่ว่าแบบ ผมรู้สึกแบบมันหมั่นไส้คนพุทธมากกว่า ผมก็เลยทำใจบางทีทำใจไม่ค่อยลง แต่ว่าผมก็ใช้เป็นประจำเวลาตอบอย่างสมมติว่าผมตอบคำถามเรื่องพระเจ้าเนี่ยผมอยู่ดีๆผมก็ใช้ ตำราพุทธออกมาตอบเขาเล่นเล่นๆอย่างเงี้ยก็มี
อืม แต่
แต่ว่าเราใช้บางสิ่ง
ไม่ค่อยได้เห็น
พุทธก็ได้ใช่ป่ะโดยที่แบบไม่จำเป็นจะต้องไม่จำเป็นที่ต้องเชื่อทั้งหมด ของศาสนาไง
สหายเดชนี่ต้องเรียกว่าเป็น พุทธแบบบิดาเนาะ
หยิบเขาเรียกว่าหยิบขโมยแล้ว สมัยก่อนไอ้โอ้ยตายห่าแล้ว กูลืมเอาบุหรี่มาอีกโอ้
โอ้พี่เดชอย่าสูบเลย ผมมีเพื่อนหลายคนไปเจาะปอดแล้ว พอเข้าเลข 4แล้วแบบ มันทรมานจริงๆพี่
เฮ้ยแต่ยังทรมานถ้าเกิดมะเร็งในปอดเนี่ยมันทรมานแป๊บเดียวก็ตายแล้วไม่เป็นไร
โอ้ไม่แป๊บพี่ไม่แป๊บเป็นปี แล้วเวลาคำแล้วระยะเวลามันเป็น relative พี่ลองแพงดูดิ1 นาทีมันยาวนานเหมือนชั่วกัปชั่วกัลป์อ่ะ มันเมื่อพี่เจ็บปวดแล้วอ่ะปีหนึ่งของพี่มันจะยาวเหมือน10 ปีอ่ะ
เออเออ อ่ะลดลงหน่อยก็ได้
ครับเนี่ยแต่ไอ้เก่งแบบ ส่วนหนึ่ง support สหายบางด้วงนะ ในเรื่องที่พูดแบบนั้น เพราะว่าเราโดนเล่นเล่นเล่นคำเยอะ กับเหล่านักดาวะเนาะนักดาวะ แล้วก็พวกนั้นอ่ะเขาจะพยายามเล่นโดยการแยกคำและเล่นเกมภาษาท้ายที่สุดแล้ว มันมาทำให้ไอ้เก่งตั้งคำถามว่า เรากำลังเถียงในเรื่องวาทศิลป์กันอยู่ แล้วพระเจ้าเนี่ยมันก็คืออยู่ ในแกมมาใช่ไหม
นี่ ไอ ตอบบางแจกสหายเดชใช้มัธยามิกะเออใช่ครับ ถูกครับ เวลาถ้าเกิดผมใช้ยกของพุทธมาใช้ปกติผมก็ยกของมัธยามิกะแหละครับ
มันก็กลายเป็นว่าเฮ้ยเราใช้เวลา2 ชั่วโมงในการ บทขยี้กันด้วยการบอกคุยกันคำคำหนึ่งหรือสองสามคำว่ากรอบมันขอบมันอยู่ตรงไหน แล้วมันกลายเป็นว่าไอ้คำคำนี้ประสบการณ์เรามันก็ไม่ตรงกันด้วย เหมือนคริสเตียนเจอกับมุสลิมอ่ะแล้วแบบใช้กรอบบอกว่าถ้าคุณใช้พระเจ้าแบบเตาฮีดมาพูดเนี่ยคุณก็ไม่เข้าใจพระเจ้าแบบคริสเตียน แล้วก็ มุสลิมแม่งก็ไม่เข้าใจพระเจ้าแบบคริสเตียนจริงๆนะเพราะว่ามุสลิมเข้าใจไม่ได้ด้วย